เรื่องพระผู้ตอบรับคำภาวนาโดยเร็ว ณ อาณาจักรพันแฮ อาณาจักรโบราณบริเวณแมนจูเรียในปัจจุบัน มีเรือสำเภาขนาดใหญ่ลำหนึ่งเข้ามาจอดเทียบท่าบริเวณชายหาดของอาณาจักร เรือลำนี้ถูกประดับประดาด้วยของมีค่า ทั้งยังมีเสียงดนตรีไพเราะประโคมดังสนั่น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นได้ยินเสียง ก็ต่างทยอยพากันมามุงดูเรือประหลาดที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า ข่าวการมาของเรือลำนี้ได้ยินไปถึงหูของท่านเจ้าเมือง จนทำให้ท่านต้องมาดูเหตุการณ์นี้ด้วยตาตนเอง เมื่อท่านไปถึงชายหาด ก็มีชายคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือแล้วทำความเคารพ พร้อมกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นทูตของอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเล พวกเราเจอพายุและได้เดินทางมาหลบภัยที่นี่ เมื่อครู่เทพเจ้าของเราได้ตรัสผ่านร่างทรงประจำอาณาจักรว่าท่านมีบุญสัมพันธ์กับพระองค์ พระองค์ต้องการให้เรามอบของล้ำค่าให้แก่ท่าน ขอให้ท่านขึ้นไปบนเรือเถิด ฝ่ายท่านเจ้าเมืองได้รับคำเชิญชวนเช่นนั้น ก็ตัดสินใจขึ้นไปบนเรือ แต่ไม่ใช่เพื่ออยากจะได้สิ่งของล้ำค่า ท่านเพียงอยากจะเห็นวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของคนต่างบ้านต่างเมืองต่างหาก แต่ทันทีที่ท่านก้าวเท้าขึ้นไปบนเรือ เรือทั้งลำก็แล่นออกจากหาดท่ามกลางความตกตะลึงของชาวบ้านที่มุงดูอยู่ ฝ่ายท่านเจ้าเมืองเมื่อเห็นว่าเรือแล่นออกจากชายหาด ก็ทราบทันทีว่าตนเองถูกลักพาตัว ท่านจึงพยายามถามคนในเรือว่าจะพาไปไหน แต่ก็ไม่มีใครบอก เวลาผ่านไปประมาณสามวัน เรือสำเภาก็จอดเทียบท่าณอาณาจักรเล็กๆบนเกาะแห่งหนึ่ง กลางทะเล ไม่นานนัก ชายที่บอกกับท่านเจ้าเมืองว่าเป็นทูตก็พาท่านเจ้าเมืองไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ของอาณาจักร เมื่อไปถึงท้องพระโรง กษัตริย์ก็กล่าวว่า ต้องขอโทษท่านจริงๆ ข้าจำเป็นต้องลักพาตัวท่านมา ข้าป่วยเป็นโรคประหลาด เทพเจ้าได้ตรัสผ่านร่างทรงว่าให้ข้าออกตามหาเจ้าเมืองคนหนึ่งของอาณาจักรพันแฮ แล้วให้นำกระดูกของเขามาป่นเป็นผงแล้วกินเข้าไป เพียงเท่านี้ข้าก็จะหายจากโรค นี่เป็นเหตุให้ข้าออกอุบายนำตัวท่านมาที่นี่ ท่านยินดีจะสละชีวิตเพื่อช่วยข้าหรือไม่ ท่านเจ้าเมืองได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่า กระดูกคนจะรักษาโรคได้อย่างไร แต่ตอนนี้คงไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้ว อย่างไรเสียกษัตริย์ของอาณาจักรนี้ก็ต้องฆ่าตนเป็นแน่ ท่านจึงออกอุบายเพื่อถ่วงเวลา ท่านเจ้าเมืองกล่าวกับกษัตริย์ว่า ถ้าหากท่านต้องการกระดูกของข้าจริงๆ ข้าก็จะยินดีให้ แต่ว่าข้าขอเวลาหนึ่งคืน เพื่อพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรง ยาที่ได้จากกระดูกของข้าจะได้มีคุณภาพ ฝ่ายกษัตริย์ตอบตกลง พระองค์สั่งให้ทหารจัดเตรียมห้องอย่างดีให้ท่านเจ้าเมืองพักผ่อน เมื่อท่านเจ้าเมืองอยู่ในห้องตามลำพัง ท่านก็คิดหาทางหนี แต่คิดเท่าไหร่ก็หาไม่ออก ด้วยความสิ้นหวัง จึงหยิบรูปพระโพธิสัตว์กวนอิมใบเล็กๆ ที่ประทับนั่งอยู่บนดอกบัวสีแดงที่เหน็บไว้ในเสื้อออกมา แล้วสวดภาวนาถึงท่าน ท่านภาวนาพระนามพระโพธิสัตว์อยู่นานสองนาน จนเผลอหลับไป แต่นอนไปได้ไม่กี่ชั่วยาม ก็ต้องสะดุ้งตื่น พอลืมตาตื่นขึ้นมา ท่านก็เห็นสตรีใบหน้างดงาม กำลังเขย่าตัวท่านอยู่ เธอใส่ชุดสีขาว ยาวกรอมเท้า แต่น่าแปลกคือชุดของเธอเปียกครึ่งท่อน หญิงสาวกล่าวกับท่านเจ้าเมืองว่า ตื่นตื่นตื่นได้แล้ว ท่านจะนอนอะไรนักหนา ตื่นไปทำงานเถิด ท่านเจ้าเมืองได้ยินเช่นนั้นก็กระพริบตาสองสามครั้ง แล้วพยายามยันตัวเองให้ลุกขึ้น แต่เมื่อท่านลุกขึ้นมา ท่านกลับไม่พบผู้หญิงคนนั้น แต่สิ่งที่ท่านพบคือ ตอนนี้ท่านอยู่ในห้องทำงานที่ตำบลตงฮอน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ก่อนที่ท่านจะหลับไป ท่านยังอยู่ที่อาณาจักรกลางทะเลอยู่เลย หรือว่านี่จะเป็นเพราะการที่ท่านภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระโพธิสัตว์ คิดได้เช่นนั้น จึงหยิบรูปพระโพธิสัตว์กวนอิมออกมา แต่เมื่อสังเกตที่รูปภาพดีๆ ก็พบว่ารูปภาพนั้นเปียกน้ำครึ่งใบ สิ่งนี้ทำให้ท่านนึกถึงหญิงสาวที่เจอในความฝัน ชุดของเธอเปียกครึ่งท่อน ท่านเจ้าเมืองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ทันทีว่า หญิงสาวที่ท่านเห็นในฝันไม่ใช่ภาพมายา แต่เป็นนิรมานกายของพระโพธิสัตว์ที่เสด็จมาช่วยเหลือท่านให้พ้นภัย ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณ ท่านเจ้าเมืองจึงแต่งกลอนและสลักกลอนนี้ไว้กลางเมือง เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระโพธิสัตว์ กลอนมีความว่า ปัทมาสีแดงเบ่งบานกลางสมุทร ในห้วงแห่งกระแสธารอันลึกล้ำไร้สิ้นสุด พระอวโลกิเตศวรทรงเปล่งพระรัศมีฉายฉาน เมื่อวานประทับอยู่ณโปตละคีรี วันนี้ปรากฏพระองค์ด้านทิศตะวันออก วันนี้พวกเรารู้จักพระโพธิสัตว์กวนอิม จงใช้กวนอิมกลับคืนสู่ปัญญาอันมิมีที่สิ้นสุด นี่คือจุดหมายปลายทางของกวนอิมเดินดินอย่างพวกเรา เร่งรีบภาวนา พระโพธิสัตว์เสด็จมาโดยเร็ว เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว จงตามพระองค์ไปสู่ความหลุดพ้นสูงสุด ขอบคุณธรรมนิยายมหายานจากค้นธรรมใต้ร่มไผ่ม่วง